กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมนะก็อยู่ผมเกมใหม่นะฮะมาแล้วนะจาก store นอก เอ เอฟ เค นะฮะก็จะเป็นเกม Skyfall นะฮะก็จะเป็นเกมแบบเหมือน Battle Royale เนาะเออประมาณนี้ครับผม คล้ายๆกับอีกเกมนึงเลยนะที่ลงพีเอ่อ ลงมือถือเนาะคล้ายๆกันตอนนี้เรายังไม่มีอะไรครับ เออ chapter เรามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเองนะผมเราไม่มีใครนะฮะก็เล่นตัวนี้ไปก่อนนะแล้วค่อยปลด นะค่อยปลดอันนี้ก็หาหาเพื่อนนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นหาเพื่อนแล้วก็เลือกปืนได้หรือเปล่าไม่ไม่ทราบนะแต่ว่าอาจจะแต่งปืนได้นะฮะ อย่างเงี้ย ได้คู่แล้วนะผม ใช่ไหม กดตรงไหนล่ะตรงนี้เหรอ โอเคนะฮะ จะเป็นเหมือนอีกเกมหนึ่งอ่ะที่เหมือน Battle Royale อ่ะ ที่เปิดก่อนไอเนี้ย เออไม่รู้ว่าชื่อเกมอะไร ผมลืมชื่อมัน เนี่ย Battle Royale ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ก็ใครที่เล่นในโปรแกรมจำลองแนะนำนะ Nox Player นะฮะหกสิบสี่ เออมันจะเล่นได้นะฮะแต่ก็รอสักครู่นะเวลามันโหลดโหลดนานหน่อยนะ Nox Player หกสิบสี่บิตเล่นได้ครับผม อ่านี่ครับผม ภาพแม่งโคตรสวยนะฮะ คล้ายๆกับเกมเลยนะที่เป็นอวกาศอ่ะเอ๊ะผมจำชื่อไม่ได้ที่มันลง เนี่ยคล้ายๆไหม นี่ยังไม่ได้ปรับภาพนะฮะ ไม่รู้โดดยังไงด้วย ไม่รู้เพื่อนเรานัดนัดโดดตรงไหนด้วยนะเดี๋ยวผมลงตรงด้านหลังนู่นแล้วกันเนาะ เนี่ยด้านหลังตรงเนี้ย ไม่คือเพิ่งเล่นครั้งแรกเนี่ย อ่า ลงนี่แหละเนาะ เพื่อนตามมาเว้ยสามคน เอ้ยนี่แคปซูลเจอแล้ว โอ้เล่นยากเลยผมแม่งใช้โปรแกรมจำลอง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบปรับภาพมันเดี๋ยวตาย ไม่ใช่ปรับภาพดิ <laughs> ปรับคีย์บอร์ดนะฮะ เดี๋ยวนะครับผม อันนี้มานี่ อ่าปุ่ม โหมดการยิง multi-strike อันไหนวะอันนี้ผมทำไม่เป็นวะ อันไหนวะตำแหน่งเป้า multi-strike อันนี้เปล่าวะ ไม่ใช่วะ <laughs> เวรกรรม เล่นยากเลยนะนี่ผม เอ้า ไม่มีของให้ด้วย ผมนึกว่าเป็นแคปซูลหาของ เวนแล้ว ผมตั้งปุ่มอันนี้ไม่ได้ว่ะ ปุ่มหน้าจอที่มันเลื่อนมันไม่เหมือน BlueStacks ไง นี่ไงของนะครับผม โอ้เพื่อนอย่าแย่งดิ โอ้โห เพื่อนแม่งแย่งอ่ะ คล้ายเกมหนึ่งไหม ผมว่าแม่งเลียนแบบกันมาชัดๆเลยนะ ผมแม่งหมอบลงก่อนนะ ตั้งปุ่มก่อน โอ้ผมก็จำปุ่มของไอ้นี่ไม่ได้ด้วย โหมดการยิงหรือเปล่าวะ เออจริงด้วยโหมดการยิงถูกแล้ว เอาแล้วตอนนี้ผมปั้นได้แล้ว ศัตรูมาขวามือครับผม นี่ตายตาย ตายแล้วครับผม นี่ ผมยิงตายแล้ว <laughs> เบียนกรรม เพื่อนแม่ง เพื่อนไม่ช่วยผมเลยอะผมก็ไปช่วยเพื่อนด้วยนะ เราเหลืออยู่สองคนนะตอนนี้ เดี๋ยวผมขอปรับภาพก่อนนะ ปรับได้ไหมกราฟิก โอ้มัน very low ให้เฉยเลย น่าเกลียดมาก frame rate high นะผม อ่า ครบหมด music ปิดนะฮะ เสียงเปิด control ค่อยว่ากัน ไป เปิดเสียงก่อนเพื่อความมันฮะ
I managed to hack into the planet's infrastructure.
เพื่อนเราไปนั้นแล้ว
Transfer base should be ready to go.
เพื่อนไม่รอเลยว่ะ แดงๆนี่ไม่รู้คืออะไรนะฮะ ใช้ skill จรวดได้นะเนี่ย แล้วมี เดี๋ยว ไว้เพื่อนเรากลับมาวะ อ๋อ มันคิวคนอื่นเขา ไม่รู้ว่าปืนอะไรเป็นปืนอะไรด้วยมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ เอ้า ไอ้เพื่อนเราฟื้นคืนได้ด้วยเหรอวะ เนี่ยสามคนแล้ว ไม่รู้เก็บลูกกระสุนปืนอันไหนด้วยนะ เหมือนมันหาใครอยู่วะ เออเหมือนมันหาใครอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ยวงแดงๆมันคืออะไรไหมเนี่ย นี่ไงเจอศัตรูแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะ ต้องดูแผนที่ก่อนนะครับผม โอ้โห ไอ้เหี้ยแผนที่โคตรกว้างนะฮะ เมื่อไหร่วงมันจะบีบวะ <laughs> เนี่ยมันต้องไปทางนี้
Move to this position.
อืม เพราะแถวนี้ไม่มีใครแล้วเรายึดไปหมดแล้ว อันนี้อะไรวะ อันนี้ซูม ตั้งปุ่มมาก่อนฮะก็ต้องเสียเวลาตั้งปุ่มนะพวกโปรแกรมจำลองนะผม นี่ ซูมนะฮะ นี่นะ
Incoming Skyfall. Get ready.
ก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อย
The Skyfall's landing zone has been revealed.
เฮ้ยโดนอะไรวะ
Enemy's got eyes on me.
อ๋ออยู่ในวงของไอ้นี่นี่ว่า เนี่ยไม่มีใครมาเลยครับดูดิ อันนี้ปรับภาพสุดแล้วได้แค่นี้นะผมนะ ดูดิ ผมบอกให้มันไปวงนู้นมันก็ไม่ไปอ่ะ เฮ้ย โอ้
Over here.
ผมก็นึกว่าเพื่อนเราไม่แอบยิงผมเฉยเลย เออ ดูมันตามมายิงผมว่ะ แม่งโคตรเร็ว
Thanks. I can get out here.
Who's ready for a Skyfall? This is the main event, folks.
เดี๋ยวฟื้นพลังก่อนครับผม อยู่ไหนวะ โอ้มัน วิ่งยิงหลังผมเฉยเลยอะ
Coming down. Better double time.
เฮ้ย โดนอะไรวะ เล่นยากว่ะ
Stay clear. My mark.
วงบีบหรือเปล่าวะ
See you.
<laughs> เฮ้ย ใครยิง โหเล่นยากว่ะท่าน โอ้มีคนยิงเราอ่ะ ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ โอ้โห เล่นยากครับผมแม่งเล่นในโปรแกรมจำลองมันหันซ้ายหันขวายากครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเกม <laughs> เออ เล่นยากเอาการนะฮะ เออ ไม่มี ไม่มีแผนที่ด้วยว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ลองไปเล่นดู นัดเพื่อนเล่นกัน ก็น่าจะสนุกดีนะผมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้หวังว่าเพื่อนก็จะชอบแนวแบบนี้เนาะ เออ ยังไงก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ